สำหรับใครที่กำลังเตรียมตัวแต่งงานช่วง High Season ปลายปีต้นปีต้องดูคลิปนี้เลยค่ะ แต่ก่อนอื่นเลยก็อย่าลืมกดติดตาม Manita Wedding เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะคะ ช่วง High Season ของงานแต่งงานนะคะ ก็จะเป็นช่วงปลายปีแล้วก็ต้นปีเนี่ยแหละค่ะ เนื่องจากว่าอาจจะเป็นเพราะด้วยบรรยากาศแล้วก็ด้วย season ที่เป็นช่วงฤดูหนาว เพราะฉะนั้นแล้วคู่แต่งงานก็จะแต่งกันช่วงนี้เนี่ยเยอะมากๆเลยนะคะ ตั้งแต่ประมาณช่วงเดือนพฤศจิกายนนะคะ จนถึงช่วงเดือนกุมภาเลยค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดใครกำลังเตรียมตัวอยู่นะคะ โดยเฉพาะการทำการ์ดแต่งงานเนี่ยเราจะต้องแจกการ์ดล่วงหน้าใช่ไหมคะ เราก็จะจำเป็นที่จะต้องเตรียมตัวล่วงหน้าก่อนที่จะถึงวันงานค่ะ และนี่ก็คือเหตุผลนะคะว่าทำไมเราควรที่จะรีบทำการ์ดแต่งงานก่อนล่วงหน้าค่ะ อันดับแรกก็คือความต้องการสูง เหตุผลแรกเลยที่ควรจะทำการ์ดแต่งงานก่อนล่วงหน้าสำหรับคนที่แต่งในช่วง High Season นะคะ เพราะว่าบ่าวสาวหลายคู่ก็ตัดสินใจจัดงานแต่งงานพร้อมๆกันทำให้ร้านการ์ดแต่งงานเนี่ยมีความต้องการสูงมาก คิวก็จะเต็มเร็วมากนะคะ คิดดูสิคะถ้าทุกคนต้องการการ์ดแต่งงานในช่วงเวลาเดียวกันร้านการ์ดแต่งงานก็จะคิวยาวขึ้นนะคะ หากสั่งทำช้าอาจจะทำให้ได้การ์ดไม่ทันส่งถึงมือแขกก่อนวันงาน หรือว่าอาจจะไม่ได้การ์ดตามที่ต้องการค่ะ อย่างที่สอง เสี่ยงในการ delay อีกเรื่องที่สำคัญมากคือความเสี่ยงในการ delay ค่ะ เมื่อมีความต้องการสูง การผลิตการ์ดแต่งงานอาจจะต้องใช้เวลานานขึ้นนะคะ เพราะว่ามีขั้นตอนการผลิตที่ละเอียดอ่อน ตั้งแต่การออกแบบ การเลือกชนิดกระดาษนะคะ รวมถึงการเพิ่มเทคนิคพิเศษต่างๆด้วย อาจจะใช้เวลานานถึง หนึ่งถึงสอง เดือนเลย ดังนั้นการรีบสั่งการ์ดแต่งงานในช่วง High Season จะช่วยให้มีเวลาเตรียมงานมากขึ้น ไม่ต้องเร่งรีบในช่วงใกล้จัดงานนั่นเองค่ะ อย่างที่สาม การตรวจสอบและแก้ไข การตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูลบนการ์ดแต่งงานก็เป็นสิ่งจำเป็นมากๆเลยนะคะ เมื่อเรามีเวลาเพียงพอก็จะสามารถตรวจสอบข้อมูลได้อย่างละเอียดรอบคอบ และสามารถแก้ไขได้ทันเวลา แต่ถ้าคุณสั่งการ์ดใกล้วันงาน คุณอาจจะไม่มีเวลาในการแก้ไขข้อผิดพลาดนั้นๆ ซึ่งอาจทำให้การ์ดที่ส่งออกไปมีข้อมูลที่ผิดพลาดแทนค่ะ ข้อสี่ ในเรื่องของงบประมาณ อีกข้อดีของการสั่งการ์ดล่วงหน้านะคะ ก็คือเราจะสามารถประหยัดงบประมาณได้ค่ะ การสั่งการ์ดในช่วงเวลาที่เร่งรีบ อาจจะทำให้เราต้องเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม เช่น ค่าผลิตการ์ดด่วน หรือว่าค่าส่งแบบเร่งด่วนนะคะ ซึ่งหากวางแผนล่วงหน้า คุณอาจจะสามารถควบคุมงบประมาณได้ แล้วก็งบไม่บานปลายด้วยนะคะ และอย่างสุดท้ายเลยก็คือลดความเครียดแน่นอนว่าการเตรียมงานแต่งงานยังไงก็ต้องเครียดอยู่แล้วใช่ไหมคะ แต่ว่าถ้าเราเตรียมตัวล่วงหน้ามาอย่างดี ก็จะช่วยลดความเครียดในช่วงใกล้วันงานได้ด้วย คุณจะมีเวลาโฟกัสในรายละเอียดอื่นๆของงานได้อย่างเต็มที่ ไม่ต้องกังวลเรื่องการแต่งงานค่ะ แล้วก็มาถึงคำถามที่หลายคนสงสัยนะคะว่า เอ๊ะ ถ้างั้นแล้วเราควรจะเริ่มสั่งการ์ดแต่งงานที่เดือนไหนดี จริงๆแล้วอะค่ะ มันก็ขึ้นกับว่าเราจัดงานช่วงเดือนไหนด้วยนะคะ เดี๋ยวนิวจะแบ่งง่ายๆให้ฟังค่ะ ถ้าเกิดเราแต่งงานช่วงปลายปีนะคะ อย่างเช่นพฤศจิกาหรือธันวา จริงๆแล้วเราก็อยากจะแนะนำนะคะ ให้เตรียมการ์ดแต่งงานล่วงหน้าสักช่วงเดือนประมาณมิถุนาถึงสิงหาค่ะ อันนี้ก็จะเป็นช่วงที่เหมาะสมแล้วก็ไม่รีบเร่งมากนะคะ เราจะได้มีเวลาในการออกแบบหรือว่าในการปรับแก้ไขรวมถึงอาจจะสามารถให้เรามีการ์ดในสไตล์ที่เราต้องการมากขึ้นด้วยค่ะ ส่วนถ้าใครที่แต่งงานช่วงต้นปีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเดือนมกราคมกุมภาหรือมีนา ก็แนะนำให้เริ่มทำการ์ดค่ะ ตั้งแต่ในช่วงของเดือนมิถุนาถึงเดือนพฤศจิกานะคะ เพื่อที่จะให้ได้การ์ดช่วงปลายปีนะคะ แล้วเราก็สามารถเตรียมแจกการ์ดได้เลยนะคะ อันนี้ก็ทำให้เราไม่เครียดมากในช่วงวันงานด้วยค่ะ ส่วนถ้าใครยังไม่แน่ใจในเรื่องของระยะเวลาทำการ์ดแต่งงาน สามารถสอบถามแล้วก็พูดคุยเพิ่มเติมกันก่อนได้นะคะ คู่บ่าวสาวก็จะได้มีข้อมูลที่สามารถใช้ในการเตรียมตัวทำการ์ดแต่งงานได้ด้วยนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับคู่บ่าวสาวที่กำลังเตรียมตัวแต่งงาน ส่วนถ้าเกิดใครชอบเนื้อหาเกี่ยวกับงานแต่งงานแบบนี้ ก็อย่าลืมกดติดตาม Manita Wedding ได้ทุกช่องทางเลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ